เฮ้ยนี่ทุกคนมีงูด้วย
ว่านี่ครับ
เฮ้ย
งู
<laughs> อ่ะป้าออกมากันได้แล้วมาดูนี่ต้องข้ามมาดูนี่เต็มเลย มีเตาแก๊สด้วยอ่ะนี่เปิดเตาแก๊สได้ด้วยจืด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  นี่เหรอคะ มันมาแอบตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย หมีคอล่าเนี่ย
มันเอาออกไม่ได้ สองต้น only วันนี้เรามาอยู่ที่นี่นะคะ
ที่ไหนอีเกีย
อีกทีค่ะ
โอเคเราไปดูกันดีกว่าตอนนี้เราหลงกับแม่แล้วกับพี่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูแม่กับพี่อยู่ตรงไหนแล้ว
เราไปเล่นของเล่นของเด็ก
อย่าไปเล่นของเล่นของเด็กไปเลยตรงไหนเราเดินตามทางไปเลยเดี๋ยวก็เจอ ไปเดี๋ยวให้เราเดินตามทางไปกันดีกว่า เอาไม่ขึ้นอย่างนั้นมันเลอะมันเลอะของเขาไปชอบไหม
ชอบ
เราไปตามหาพี่กับแม่ก่อน ไปเลย ดูเขาชอบดู อันนี้เราอยู่ที่อีเกียเมกะบางนา น้องข้าวปะ ไป
เจ้าช้าง
เจ้าช้างเขากลัวหมีหมีอ้วน หมีอ้วน ดูพุงมันพุงมันอ้วนพุ้ยเลยตอนนี้เราหาแม่กับพี่อยู่หาไม่เห็นเลย โอ้มาดูห้องนี้มั่ง ห้องนี้โทนเขียวเลย ดูเขา นี่ น้องข้าวมานั่งห้องทำงานแล้ว ไหน โอ้สวยงาม ไปยัง เราไปห้องไหนต่อ อุ้ยดูห้องนี้สิห้องนี้สวย อ้าว ห้องไหน ห้องนี้เหรอคะมีหมีด้วย ไปเราไปต่อดีกว่า มีอะไรอ่ะ มีเตาด้วย อันนี้มีเตาอันนี้เป็นที่ล้างเป็นก๊อกน้ำก๊อกน้ำล้าง เปิดน้ำ โอ้โหห้องทำครัว ชอบเหรอ มีเตาแก๊สด้วยอ่ะนี่เปิดเตาแก๊สได้ด้วยจืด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  ดูเขา ความสุขของเขา <laughs> ระวังโดนแก้วเขาแตกนะ โอ้ นี่เขาอยากนั่งเก้าอี้เด็ก พ่อนั่งเก้าอี้ผู้ใหญ่มั้ง พร้อมยัง เราพร้อมเดินไปยัง ไปกันต่อยัง
อยากไปเก้าอี้สีชมพู
อยู่ตรงไหนคะ
ที่ร้านมือทำกับข้าว
ที่ล้างมือทำกับข้าว ข้างหน้ามีนะ เราไปดูไหม ไปดูกันดีกว่าไป
อยากอะ
นี่เหรอคะ
ที่มัน
มันมาแอบตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย หมีคอล่าเนี่ย
เอาออกไม่ได้
ไป
มันติดอยู
มัน่ติดอยู่ ไปทางนี้ เราเดินทางนี้กันต่อ ได้เรามาดูตรงนี้แล้ว
ไหน
นี่หมีแพนด้านั่งกินข้าวอยู่
ไหนอ่ะ
มีหมาด้วย นี่น้องข้าวดูหมีแพนด้า
หมา
นี่ไง ดูหมีแพนด้า อ๋อ ว่าไง ว่าไงต้นข้าว
หนูชอบหมา
เดี๋ยวเราไปดูตรงทางออกนะ เราไปยัง
ไหนแล้ว
ไปเดินตามลูกศรไปเลยลูกไป โอ้แวะอย่างเดียวเลยจะทันแม่ไหมเนี่ย หนูแวะอย่างเดียวเลยอะ
เฮ้ยจะไม่ทันแม่
เดี๋ยวไม่ทันแม่แล้ว
จะคู ไปอาบน้ำ
ความสุขของต้นข้าว
ดูอาบน้ำ
อู้มีที่อาบน้ำด้วย ตอนนี้เราเจอกันแล้ว ต้นข้าวทำอะไรอ่ะ ต้นข้าวอุ่นขนมเหรอ นี่มีขนมด้วย อุ้ยระวังร้อนนะ
A few moments later.
<laughs> แล้วขนมมาจากไหนอ่ะ ดูพี่ต้นน้ำ โอ้โห อันไหนคะ อู้นี่เปิดน้ำ กำลังล้างเลย
เปิดผ้าม่านดูสิ
มีอะไรไหม ผ้าม่านมีอะไรไหม ไม่มีอ่ะ ดูพี่ต้นน้ำ
ผมเยอะเลย
ห้องนี้มีรถไฟด้วย
ไฟบ๊อบ
ผมมีชุดของเล่นด้วย ต้องข้ามมาดูกอไก่ นี่เรามาดูกอไก่นี่เร็ว นั่นไง โห กอเอ๋ยกอไก่ เล่นคอมสิ โอ้โห โอ้โห
อยากเล่นคอมมาก
ให้น้องต้องเข้าเล่นคอมบ้าง พี่ต้นน้ำจะเล่นของเล่น เขาไม่ให้แกะหรือเปล่าต้นน้ำ
ทำไมอ่ะ แล้วเขาจะเอามาตรงนี้ทำไม
อุ้ยนี่พ่อเห็นข้างบนนี้มีอะไร ว้า เลโก้ คนดู เข้าไปไหมเข้าไปดูไหม
อยากได้ไหมอะพ่อ
เหยียบได้ค่ะ เฮ้ยนี่ทุกคนมีงูด้วย
บ้านนี้ครับ
เฮ้ย
งู
อ่ะป้าออกมากันได้แล้วมาดูนี่ต้องข้ามมาดูนี่เต็มเลยโอ้โหงูเต็มเลย
ขายไอติมอ่ะพ่อ
โอ้ยดูงูอุ้ยงูรัดต้นน้ำแล้วฉกยังฉกยัง
ขายไอติมอ่ะ
อ้ามต้นข้าว นี่มันดงสวนสัตว์ <laughs> ว้ายเสือ โอ้เยอะเลย เฮ้ยต้นน้ำดู <laughs> หมาดำน้ำ <laughs> หมีก็ดำน้ำได้ด้วย
หนูอยากได้หมีจัง
ทำไมมาแอบอยู่ในนี้เนี่ย มีลอดนี่ด้วยต้องข้ามมาลอดตรงนี้เนี่ย
เอารถนี่ไปห้องนู้น
<laughs> ทำลอดห้องปลายฝนห้องต้นน้ำ
นั่งยองๆโต๊ะเล็ก
โอ้ยนี่ห้องนอนต้นข้าวแล้ว
ก็มีเตียงน้องด้วย เตียงน้อง
โอ้ยดูคนนี้อุ้ยเข้าไปในบ้านแล้ว ไม่เสียงดังค่ะ อันนี้ของเราก็มีนะ
ไม่มี
มีสิ
พังแล้วอ่ะ
มันพังแล้ว <laughs> ไป
นี่ห้อง
เดี๋ยวเราไปต่อ
ต้นน้ำนะ
เราใกล้จะกลับบ้านกันแล้วเรามาหยอดไอติมกันดีกว่า ข้างข้าวอร่อยไหมคะ
อะไร
ไหนหันมาให้เพื่อนๆดูหน่อย
ยังไม่ได้กินเลย
มาชิมหน่อย
อยากทำเองอ่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ต้นน้ำทำอันนี้รอคิวของพี่ปลายฝน ไม่แพง8 บาท ต้นน้ำนี่ โอเคใส่ไปแล้วหยอดเหรียญเลย
ตรงนี้
โอเค กด ทำมือแตะ แตะอีก โอเค อันนี้ของพี่ต้นน้ำมาแล้ว45 บาท โอเคแล้วเรากินไอติม สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเรากลับบ้านกันละบ๊ายบายต้นน้ำบ๊ายบายกันเลยบ๊ายบาย